ปีละครั้ง ซากุระสวยๆ 綺麗ね。今ちょうどね。今ちょうどいいね。
ちっちゃいそうですもんね。
そうね。来週もないよね。え、そう、今日満開だ。
うん、綺麗。
<laughs> คนญี่ปุ่นเขาก็มาถ่ายนะ ถ่ายกันนะคะ บอกว่าวันนี้เป็น อาทิตย์นี้สุดท้าย สวนนี้นะ พอดูสิคะที่พื้นเริ่มร่วงเลยค่ะ เริ่มร่วง ร่วงที่พื้นเห็นไหม สวย มังใกล้ บานเต็มที่ สวยมากและอยู่ที่เตี้ยด้วย เตี้ยด้วยนะคะ เตี้ยมากเลย สวยนะ ร่วงแหละ